หนูว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการที่ค่อนข้างยาวมากๆก็ได้คุยกับน้องในสิ่งที่น้องพูดทั้งหมดซึ่งน้องก็ได้แสดงเจตนารมณ์ทั้งหมดในในรายการสำหรับส่วนถ้าถ้าความรู้สึกส่วนตัวก็มันก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็หนูว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการหนูไม่รู้จะพูดอะไรอีกดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือมันอัดอั้นมันเก็บมานานด้วยหรือยังไงครับพี่เมย์มันถึงมันระเบิดวันนี้เลยทีเดียว
ก็อย่างที่บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายมันคือเหมือนเราให้คนยืมด้วยเจตนาด้วยมิตรภาพด้วยความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่ความเป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเป็นน้องอะไรเงี้ยแต่เราได้รับกลับมาด้วยความโกหกหรือสะท้อนให้รู้สึกว่าเราเสียศักดิ์ศรีอ่ะอันนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่รู้สึกว่าต้องต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ต้องออกมาแก้ไขสิหนูโดน
อืม
discredit มาขนาดนี้เลยเหรออาจจะด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่ได้เจตนาหรือใดๆก็ตามแต่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วเมย์ทำธุรกิจเนาะธุรกิจของเราอะ trustworthy ความน่าเชื่อถือมันเป็นสิ่งสำคัญมากเมย์ซีเรียสเรื่องการให้คำพูดคำมั่นสัญญาต่อลูกน้องต่อทุกๆคนเสมออยู่แล้วดังนั้นสิ่งเนี้ยมันคือเครดิตทางธุรกิจที่ที่รู้สึกว่าต้องออกมา
อืม
หนูไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องมานั่งอยู่รายการโหนกระแสไม่เคยอยากจะออกมาที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่เคยโพสต์ไม่เคยพูดอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องแค่อยากได้ของคืนแค่นั้นเอง
อืม
แค่อยากได้ของเราคืนของเราเราก็รักของเราเนาะเราก็จะด้วยอะไรจะด้วยความด้วยความไม่อยากจะพูดว่าโง่เขลาแต่มันก็อะไรก็ตามแต่ค่ะมันเกิดขึ้นแล้วอะสิ่งหนึ่งก็ต้องโทษตัวเอง
อืม
จะโทษใครได้ก็คือโทษตัวเองก็ให้เขาไปเองจริงๆเขาไม่ได้ไปใส่เขาไม่ได้อะไรจริงๆช่วยน้องจริงๆแล้วก็เชื่อน้องมาตลอด
อืม
หกเจ็ดเดือนที่ผ่านมาหนูเชื่อเขามาตลอดพี่มดดำพยายามบอกหนูหนูก็ไม่นะหนูเชื่อเขา
อืม
แค่พอเราเห็นน่ะเราก็แค่รับไม่ได้
ครับ หลังจาก
กับ
โทษทีครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ หลังจากที่ได้คุยกันในรายการโหนกระแสอะครับ
อืม
คุณเมย์ว่าแนวทางหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อครับชอยซ์ต่าง
เมย์ขอใช้
ๆ ที่เขาเสนอมา
solution เมย์แค่อย่างเดียวเลยค่ะได้ของคืนเมย์ไม่ดำเนินคดีก็ได้
ครับ
อืม
ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่อะไรเลยค่ะขอแค่ได้ของคืนไม่ดำเนินคดีก็ได้ก็คุยกันแล้ว
ครับผม
แต่ว่าถ้าไม่ได้และถ้าจะต้องสู้ใดก็ตามก็สู้ก็สู้ให้ถึงที่สุด
อืม
อืม
ก็สู้ก็สู้ก็คือเป้าหมายคือต้องการของคืนเท่านั้นเลย
เท่าที่การพูดคุยกับน้องเมื่อกี้มันมันค่อนข้างที่จะไปในแบบทิศทางว่ามันจะมีทางออกไหมครับพี่เมย์หรือว่ามันยังดูแบบ
ใช่ ทางออกที่ดีมากคือดิวก็ให้ทางออกที่ดีมากแล้วก็เห็นใจน้องจริงๆหนูก็เห็นใจเขาทุกๆครั้งที่หนูไม่ออกมาพูดอะไรเมย์ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเพราะหนูฟังเรื่องเนี้ย
อืม
มาตลอด
อืม
และเมย์ก็เห็นใจเขามาตลอด
อ่ะแล้ววันนี้พี่เมย์พึงพอใจกับคำตอบไหมครับ กับที่เขาพูดผ่านรายการ
อืมไม่ได้บอกว่าพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจถ้าเราได้ของคืน แล้วไม่ต้องมานั่งจ่ายตังค์อ่ะ อันนี้เราโอเคแต่ถ้า solution อื่นไม่ได้โอเค
อืมพี่เมย์ทราบไหมครับว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะตั้งจำนวนสิบล้าน
น้องให้ซ้ำให้สัมภาษณ์ในรายการไปแล้ว
อืม
อืม
ค่ะเขาก็พูดค่อนข้างยาว
ครับ
มันมีช่วงหนึ่งที่คุณเมย์ร้องไห้อะครับพอหลังจากได้ฟังที่เขาพูดทำไมเขาเป็นคนที่เอาของของคุณเมย์ไปทำไมคุณเมย์ต้องร้องไห้ด้วย
คือ
นึกสภาพ
คือแบบว่า คือเพื่อนนะพี่ คือคือเมย์อ่ะเป็นคนที่เติบโตเขาเรียกว่าทำงานแล้วสู้ชีวิตมาด้วยกัลยาณมิตรเพื่อนมาตั้งแต่แรก
อืม
หนูให้ค่าแล้วให้หัวใจความตีราคาของความเป็นเพื่อนหนูสูงมากเพราะ พ่อแม่หรือต้นทุนของเรามันมันน้อยเราเดินมาได้ขนาดเนี้ยเราเกิดระหว่างทางในชีวิตเราเกิดจากกัลยาณมิตรและมิตรภาพที่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเลย แล้วการที่เราให้ค่ากับสิ่งนี้ แล้วเรากลับถูก หนูใช้ไม่หนูไม่รู้จะใช้ข้อหักหลังหรืออะไรก็ตามแต่มันอีกเรื่องนึงอ่ะมันหนังคนละม้วนตั้งแต่วันแรกอ่ะ ถ้าพูดจริงๆคือเมย์รับไม่ได้
อืม
เมย์รู้สึกว่าเอ้ยทำธุรกิจมาก็ได้สนามรบทางธุรกิจเมย์วาสนาเธอไม่เคยแพ้เลยนะเธอทำได้ทุกอย่างเลยเธอเป็นคนทุ่มเททำงานทุกอย่างมาตลอดแต่ทำไมสนามเนี้ยเธอถึงแพ้ราบคาบเธอถึงยอมให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็จมอยู่กับมันว่าแบบ โง่จัง
อืม
คอลเลกชันบางอย่างมันเป็น
ทำไมโง่ขนาดนี้
rare item ด้วยอะครับ
มัน discon แล้วพี่
อืม
อืม
สร้อยโลตัสคือ
ครับ
only one
อืม
in the world เขาเรียกว่าชิ้นเดียวของโลก
ครับ
นาฬิการิชาร์ดมิล discon แล้วของบางอย่างมูลค่าที่แจ้งไปมันไม่ใช่มูลค่าปกติแล้วมันเพิ่มมูลค่าไปแล้ว
อืม
ดังนั้นมันก็เลยมันเป็นมูลค่าทางจิตใจคือเมย์เป็นคนเต็มที่แล้วก็สุดในทุกๆเรื่องเพราะนั้นเวลาเก็บของเรามองว่าบางคนอาจจะชอบรถบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นเอามาจากไหน ไม่ได้รวยมาจากไหนแค่มีความชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้ พี่อาจจะชอบรถพี่ก็ซื้อรถพี่อาจจะซื้อชอบบ้านพี่จะซื้อบ้านเมย์ชอบของเหล่านี้เมย์ก็เก็บสะสมคิดว่าวันหนึ่งมันมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้น เราเราก็เลยเก็บมันไว้แบบเนี้ยมันมีคุณมูลค่าทางจิตใจ
ครับ
ที่อยากได้คืนมากๆขายก็แบบไม่ได้อยากขายแต่อยากได้ของคืน
อย่างงี้เราจะสัมอา
พอมันเป็นของที่รักมากๆแล้วแบบยอมให้กับคนที่แบบว่า
คือที่รี story ไปแค่ ช็อก ว่าของไปถูกเร่ ตั้งแต่แรก ก็แค่รู้สึกของบางอย่างหนูเก็บในห้องแอร์พี่แล้วมัน
อืม
มันไม่เคยใช้เลย
อืม
แต่ถูกไปเร่ในตลาด มันก็เลยช็อก
อืม
มันแค่บางรายการที่มี certificate ค่ะ
อืม
อืม
มันไม่ได้ทั้งหมดบางรายการก็ไม่ได้มี มันมีแค่รายการเดียวที่มีใบ cer
อืม
อืม
ในแง่ของความสัมพันธ์พี่เมย์ตอนนี้กับ กับน้องดิวนี่คือมันจะสามารถไปกันต่อในฐานะพี่น้องได้ไหมคะ หรือว่าจบเรื่องนี้แล้วพอแล้ว
ไม่โกรธแค้นไม่เคือง แต่ก็กลัวแล้วค่ะเข็ดแล้ว
อืม
อืม
หลังจากนี้เราจะต้องติดต่อกับรัฐมนตรีที่มีการอ้างว่าของไปอยู่
ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะ
มันอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี
อืม
ใช่
มีหลังไมค์มาหรือยังครับว่า
เขา
ทั้งหมดร้านต่าง
เขา
ๆ เนี่ย คือเป็นร้านไหนบ้าง
คิดว่าวันนี้น้องเองก็พูดมากลางรายการและชัดเจนว่าจะให้ข้อมูล
บอกมายังครับ?
นะคะเขาก็พูดมาชัดเจนก็เชื่อว่าเราก็น่าจะได้ข้อมูลนี้ว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
ในแง่ของข้อมูลพี่เมย์เองตอนนี้มันมีรู้ประมาณกี่อย่างเหรอคะที่ทรัพย์สินมันอยู่ตรงไหน
ขอโทษอา
รู้มาแค่สองแน่ชัดหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการเป็นไม่แน่ชัดอย่าง
บ้าง
อืม
ที่ทนายพูดไปในรายการค่ะ
ของที่อยู่เนี่ยเป็นระดับรัฐมนตรีหรือว่าเป็นแค่นักการเมือง
มันไม่มันยังการันตีสิ่งนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นคำพูดที่ได้ข้อมูลแหล่งข่าวสารมาซึ่งทนายเป็นคนได้คำพูดได้ข้อมูล
คือได้แหล่งข่าวมานะครับเขาแจ้งมาเฉยๆแต่ไม่ไม่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตำแหน่งอะไรสูงขนาดนั้น
คุณเมย์ ตอบ
ใช่ครับ
ครับ
ครับว่าตอนนี้เรายังติดใจบุคคลที่เขาเอ่อจะนำไปรับจำไปจำนำตั้งแต่ด้วยไหมครับเรายังติดใจคุณบิลลี่อยู่ไหม
ยังไม่ยังไม่ยืนยันครับ
ไม่ติดใจใครเลยค่ะแค่อยากได้ของคืน
รวมถึงคุณบอสที่เป็นคนเอาของ
ใครๆก็ตามแต่เมย์ไม่ติดใจใครเมย์ขออย่างเดียวถ้าถามว่าทุกคนที่ดูอยู่หรืออะไรก็ตามพี่หนูแค่ เมย์วาสนานะคะขอแค่ของของเมย์คืนเท่านั้นเลยค่ะไม่ต้องมาให้ดอกเบี้ยไม่ต้องให้อะไรเลยเอาของมาคืนทุกอย่างจบ ไม่ดำเนินคดีไม่ทำอะไรก็ได้แต่ขอของคืนแต่ถ้าไม่ได้แล้วต้องสู้เมย์ก็จะสู้ให้ถึงที่สุด
มีเส้นตายไหมคะว่าจะได้ของคืนภายในช่วงเวลาไหนยังไง
ก็ทนายน่าจะต้องเป็นก็ต้องเร็วที่สุดอะค่ะ
ยัง ใช่ครับคือยังไงเราก็ต้องการเส้นตายคือของเราเส้นตายคือทุกวันนะครับ
อืม
อืม
<chuckles>
คุณคุณคุณขอ
ขอขอขอพอเท่านี้ได้ไหม
ขอ ขอสุดท้ายเลยครับ เมื่อสักครู่ที่ได้คุยกับคุณดิวเนี่ยครับ
โอเค
เราสัมผัสได้ถึงความสงสารอีกไหม เพราะปกติคุณเมย์บอกว่าคุยทุกครั้งอะรู้สึกสงสารทุกครั้ง สัมผัสได้ถึงความจริงใจ หรืออะไรสิ่งต่าง ๆ ไหม?
ไม่ฟังเรื่องแบบนี้มาเจ็ดเดือนพี่เท่านี้เลยเนาะโอเคนะคะขอบคุณ
อืม
ล่าสุดเขามีกระแสข่าวว่าเขาเลิกกับคุณเซฟแล้วคุณเมย์ทราบไหม
นะคะพี่ ไม่รู้เลยค่ะพี่ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยไม่ทราบ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ะพี่เมย์ขอบคุณนะ
ครับ
คะขอบคุณพี่ๆขอบคุณ
คะขอบคุณนะคะ
ครับขอทำนิ่ง
ภาพนิ่งหน่อย